ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยตอนนี้ผมขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินซอย ประชาร่วมใจ สี่สิบสาม บึงในพลนะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับสองไร่นะครับ ขายไม่แพงโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ รายละเอียดเดี๋ยวส่งไลน์ส่งอะไรทาง ไลน์กันได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 นะครับที่ถมแล้วครับเหมาะอยู่อาศัยฮะเป็นส่วนตัวดีครับ เผื่อท่านที่กำลังมองหาที่แบบนี้อยู่อาศัยทำเป็นโกดังโรงงานเล็กๆพื้นที่สีเขียวลายนะครับตรงนี้ แวดล้อมเป็นหมู่บ้านเข้าออกก็ไม่ยากนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ ปฏิวัติกำจัดภัยครับชัดเจนครับ มีรั้วรอบขอบชิดครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ ทางเข้าสองด้านนะครับ เข้าได้สองซอยฮะมีประตูเข้าออกสองสองฝั่งนะฮะสองด้านหน้าหลังนะครับ รั้วรอบขอบชิดครับ เผื่อท่านที่อยากจะมีบ้านนะฮะแล้วก็ทำเป็นโกดังอยู่อาศัยค้าขายจอดรถจอดเครื่องจักรแบบนี้นะฮะ ราคาไม่แพงครับโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ เดี๋ยวประกอบภาพรายละเอียดให้ท่านดูนะครับ ใกล้ๆบึงในพลฮะพญาประชาร่วมใจ สี่สิบสาม ครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ ภาพอีกมุมหนึ่งด้านหลังของบ้านนะครับ ประชาร่วมใจ สี่สิบสาม ครับที่สองร้อยตารางไอ้สองไร่ครับพื้นที่สองไร่หน้ากว้างสี่สิบลึกแปดสิบมีบ่อเล็กๆอยู่บ่อหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ โทรหาผมได้เลยครับมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งครับสร้างสวยครับ เทปูนถมดินเรียบร้อยแล้วครับเผื่อท่านที่กำลังมองหาทรัพย์แบบนี้ครับทำโกดังอยู่อาศัยค้าขายประกอบการได้นะครับรวมในที่เดียวกันพื้นที่สองไร่หน้ากว้างสี่สิบลึกแปดสิบเมตรครับประตูเข้าสองด้านนะครับ เทปูนแล้วมีต้นไม้ปลูกนะครับ มีถนนคอนกรีตแล้วครับโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง ครับแบบนี้ครับ นะฮะ มาทำสวนเกษตรอยู่อาศัยนะฮะ มีรถเครื่องจักรทำเป็นโรงงานประกอบการเองอยู่บ้านอยู่ในที่เดียวกันครับโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ